Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Flexing on me. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yum.
ปะ
ใช่มากกว่า เออ
ก็น่าจะหลุดกลิ่นยางไปมีผลอะไรวะพี่
อะไรนะ
หลุดกลิ่นยางไปมีผลอะไรแบบยืนรอ
ยางอะไรวะ
มึนหัวไงไอ้สัตว์
กลิ่นนะกลิ่น
กินหน้ากาก
เหม็นนะ
กินอะไรอ่ะ
ก็กลิ่นของหน้ากากไอ้มอนไม่ดีไม่ใช่หรอ
อากาศ เออ
ก็ไม่ดี
มันไม่ดีมันไม่ดีต่อร่างกายนะเว้ย
มันจะทำให้มึนหัว
ก็มึง
ใช่
เฮ้ยกูรู้แล้วแต่กลัวเป็นพักก่อน
เหี้ยเสียงมึงแบบ
มัน จะทำให้มึงแบบ ไม่ดีอะเอาง่ายๆเหี้ย
กูหายใจทางปากได้ปะ
มันเป็นสารที่มันไม่ดีมันก็เข้าหมดเว้ยเข้าหมด
กูหายใจทาง ปากเหรอ
สุดท้ายมันอยู่ที่หลอดลมไหมไอ้เหี้ย
ใช่
อ๋องั้นกูเอาไปซักก่อนดีกว่า
อู้ยัดแม่น่ะ
เป็นซ้ายมืออะ
กูตายเหี้ยคุณแปดกูไม่ได้เล่นเฮ้ยกูตายจริงเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่น เฮ้ยช่วยกูหน่อย ถูกอยู่ช่วยหน่อย please bro
ยิงให้แล้วพี่กูยิงให้แล้ว
please
แต่กูยิงไม่โดนนะ
please stop โอ้โหยัดแม่ ดีขึ้นเยอะ
อีกตัวหนึ่ง
กูมาดิโก้เพื่อนละ โอ้โหโคตรเจ็บ
ไปไหนอะคุณแมน
ไอ้ตัวนึง ข้างใน
อ่ะพี่
ข้างในตัวนึง บ้านเคลียร์แล้วเหรอไอ้ภู
บ้านไม่เคลียร์
ตอนนี้แค่น้องอยู่
ก็เหลือตัวที่มันยิงมึงไงใช่ปะหรือว่ามันได้ตายแล้ว
นี่หน้ากูขวามือ
เออ
ขวามือเก็บของอยู่
มาเดวิน
อยู่ข้างนอกเนี่ยขวามือเนี่ยอีกทีนึง โอ้ยอ่ะทำไมตามกูโอ้
จบ
เฮียถ้ามันบังบังนะเรียบร้อยนะ
มีตี้หนึ่งมาเคส
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
ข่วยเอ้ย ผูใช่ไหมผู
ที่มันออกแล้วตัวหนึ่ง
ไอ้แม่เล่นจากหน้าบ้านให้ทีดิ
จะแมนปัดสวย
ออกสองแล้ว
ดาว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 ตัวเดียว
สวยเหลือตัวหนึ่งแล้วบ้าน
แต่ตัวเดียว
ต้องผมเลย
หน้าบ้านซ้ายซ้าย
วู้
อ่า พี่กูไปแล้วไอ้สัส
คุณแปดกูคือแบบเหี้ยจะไม่ได้เล่นอีกแล้วเหรอวะไอ้สัส
เออมูฟ
ใครแม็กต่อ ปะ
User was moved out of your channel.
ใครแม็กต่อปะ
กูไม่มีสักอันหนึ่งอ่ะ
ไปอยู่
ไม่มึงเอาแต่ถามหาวะไอ้เหี้ย
เอาคุยแหละกูต้องการอ่ะ
ขณะที่ยังไม่ได้กลับไปเรียน
ไม่รู้จักหาด้วยตัวเองมั่งไอ้เหี้ย
ได้ภูมิมึงจำคำพูดไว้นะ
เฮ้ยมีคนดับเครื่องมาบ้านนี่เฮ้ยอยู่หลังคาเลยสัตว์เห็นเรา
เอาคอมโบป่ะคอมโบป่ะเอาเหี้ยเหรอไอ้เหี้ย
โดดลงมาเห็นเราเห็นเรา
กูมาหน้ากู
ครับครับ
ก็ปีดาเซิร์ช โอ้โหยัดแม่3 เม็ดติดไอ้เหี้ยมึงไม่น็อกได้ไงวะ
รู้ว่ะ
โอ้ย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 แม่งแม่นว่ะไอ้เหี้ย ยี่กูไม่ใช่วะ
ไม่ใช่น็อกคนนึงไอ้เหี้ยสามหนาไร้สัตว์ ก่อนน็อกก่อน
เหี้ยเนินเรามันไม่ดีอะมันเป็น slope แบบ ต้องขึ้นตัวเยอะอะ
แม่งลองจัดอ่ะ
เจอขาดเม็ดเดียวเองเพื่อน
หลังบ้านนี้พี่แมน
เออกูเห็นหลายตัวเลยสัตว์รอแบบ
โอ้ ยปาพลาด จบเลย
พี่แมนต้องหมุนตีทางภูอะทางเราไม่ได้
เขาหัวตอนนั้นกระท่อมมา กลัวหลังมาวะ
เอาหนึ่งดาวหนึ่ง
พี่แมนเดินซ้ายเลยก็ได้พี่แมนเดินซ้ายพี่แมนเดินซ้าย
เออกูเดินช้าละ
ภูล้อมเนาะ ไม่พี่ไม่เดินซ้ายมา
ข้างซ้ายตัวนึง
ที่อื่นยิงว่ะแป๊บนึงหลบก่อน บ้านนี้ตัวหนึ่งเด้อ
บ้านมากูตัวหนึ่ง ชื่อกูน้องสองด้วย
โอ้ยโอ้โหเฮ้ยแม่งดักกูตายแค่เนี้ย
ต้องเดินมาทางผมอะ
ขวาสุด บ้านหน้าภูตัวนึง
ครับ
อย่าแม่นนะกูไอ้เหี้ย บ้านหน้ามึงบ้านไหน
ดาวดาวดาวเฮ้ยดาว
เดี๋ยวบ้านพี่แมน
ไอ้
ตายตาย
ช่วยแมนได้ปะสวย
ไอ้เหี้ย
ไหนเสื้อไหนเสื้อ พี่แมนเกือบได้สัตว์
เฮ้ยใครยิงผมมาวะ
มีคนยิงกดเหรอ
เออแต่ไกลมากอะ ระหว่างรอบๆเรามาแล้วเรายิงกันสักพักหนึ่งแล้ว
User joined your channel.
เอ้ยกูได้ยินพี่แม่เขาเอ้ยพี่มันเขาปิดไมค์บอกว่าช่วยเพื่อนแต่ตัวเองตายนี่จริงบ่
ใช่จริงเขาช่วยกู
ก็เขาแตะอยู่เขาแตะอยู่
อ๋อ
เขาช่วยกูแต่เขาตาย บุคคลหน้ากูย่อยแห่งปี
เออย้อนพี่ก็คนดีเหมือนกันด้วยวะ
จริงเพื่อนมันตกมันไม่คิดว่าจะแบบ save จะเฮียอะไรบ้างเหรอ
กูว่าไปเฮีย
นี่มันเห็นแก่ตัวอย่างเงี้ยจริง
เหมือนมึงไงเฮีย
เฮียอะไรดูระยะทางของกูกับตรงนั้นด้วยเฮีย
ไม่ พี่แม่เขาเศร้าพี่แม่เขาเสียใจ
เต็ดแม่ร้อยลีโอเนสไอสัตว์
เอ้ยพากูไปให้เราไปเดี๋ยว
หนาวอ่ะ
กู เดี๋ยวกูแบ่งของให้มึง
เขายังพูดอยู่เลยเฮียเขาตายแล้ววะเขาตายวะเขาตายวะเขาตายวะ
เออเขาพี่แมนพี่พูดตายว่ะแต่พี่อยู่อมตะประมาณ30
เจ็ดแม่
วิอะ
กูตายวะกูตายกูตาย
กู ก็ช่วยกูช่วยดีบอกว่าไอ้เหี้ย
เฮีย
กูแต่กูเชื่อในปาฏิหาริย์เนี่ยแบบเขาคัดโฟอย่างเงี้ย
ใครเขาพูดว่าเขาจะตายขนาดนั้นน่ะไอ้เฮียมึงขับไปก็ไปถวายอีกศพนึงอีกไอ้สัส มึงก็มาบ่นเนื้อตาย
<laughs> ไม่พาเอาให้เรามาดิจะมีคน
ทางที่ดีเราควรจะได้เล่นสองเว้ยแล้วเขาตายมันก็ยังแบบ คือแบบ การเสียสละของเขามันทำให้แบบมึงแบบตายเขาคนเดียวใช่ปะ กลับไปตายเพื่อมันเป็นสองอ่ะ
แป๊บนึงเนี่ย
อีน่าเสียสละไอบีนะ
ไม่ดีไม่ดี
นี่นะแต่มันไม่โผล่เลย
เบานะ
เนี่ยจริงมันควรจะเป็นไอบีนะแต่ที่มันแม่งอยากเอาชีวิตรอดที่คานคาน
โอ้ยเฮียบินไปโซโล่บ้านหนูไรสัตว์
แต่บีมันคานชิดกำแพงไงคุณคานเข้ามาหาผม
มาไอ้ดอกก็เบาอยู่ วู้ฮู้ กูน่าจะตายเฮีย
ก็คานเข้าไปหาคุณกะว่าแบบคุณค้ำให้ไง มีใครโผล่ไอ้สัส
เฮ้ยไม่เห็นว่ะสัตว์
ผมลูกซองอ่ะผมจะค้ำอะไรให้คุณได้ลูกซอง
เชี่ย
ตาดีด้วยนะ
พี่แมน
ไอบีนบ้านนี้มีคนมาช่วยหน่อยบีน
กูมาอยู่ พี่แมนกูโดนยิงอย่างเดียวเลยเฮีย
ตาดีนะ
เดี๋ยวมาเจอชุดเยติไอ้สัตว์
อันนี้มึง airdrop เลยเหรอนะ
เออ โดนกูกอซี่
อ่ะ
ตัวไว้เนี่ยคุณ
ดูวะยิงพี่กระบอกเดียวพี่เนี่ย
ล่าสุด อยู่ไหน
ล่าสุดในบ้านเนี่ยเลยบ้านผัว
ชั้นสองเหรอ
วะไม่เห็นตัวตอนนี้
โดดซ้ายเหรอ
น่าเจ็บนะ
กูไม่เห็นใครตอนนั้นเอ้ยชั้นสองภู
เอ้ยพี่มอนแล้วมาแจ้งวันยังว่าพี่ว่าส่งให้ผมวันไหนของ
เฮ้ย
เออยังไม่ได้ดูเดี๋ยวดูให้แป๊บนึง
บ้านขวา บ้านขวาตัวหนึ่ง
ครับพี่ อยากรู้วัน
น็อกไม่น็อกไอ้เหี้ย ภูระวัง ซ้ายล่างใช่ไหม
ตายยิงกู
กูให้ รัวนอกภู
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
เฮ้ยตำรวจขับรถขับ กูขวาจะมากู
ไม่น็อก ซ้ายน็อกละ ชิดบ้างอ่ะนะบ้าไอ้เหี้ยเอ้ยชั้นหนึ่งภู
เอาบ้านก่อนแล้วกัน
โอ้ยกูจะโดนล้าดิเหี้ย ช่างแม่งก่อน
แม่งเลยพู
มันขึ้นไปมันขึ้นไปนะแมน ผมไม่มีเลือดนะคุณ
กูเดินข้างล่างก่อน
เฮ้ยแม่เราเด็กไกลๆยิงมาอีกที่หนึ่ง
ตัวที่อื่นมา
มันอาจจะอยู่ในบ้านขวาแล้วไปบ้านขวาเล็กกระท่อมอ่ะเป็นไม่ได้
ปั๊มก่อน
ข้างหน้ากูข้างหน้ากู
โอเคไปช่วย
ใครยิงมาจังวะ
แม่งนั่งนิ่งอ่ะมึงคิดว่าไงวะ
มีคนวิ่งมาชิดเราอีกเพียบเลย
มาเดี๋ยวสัตว์ชื่อขึ้นเหรอ
คืออะไรวะพี่
คือเอาไปติดตามใน DHL อ่ะ
เขียนว่า DHL ใช่ไหม
มีใครดูทางขึ้นอยู่วะ
แล้วเขียน
เฮ้ยเราก็เราคนเคลียร์บ้างอีกตัวหนึ่งอะโพหรือคนปล่อย
ไปดิไปดิ
ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
ให้มัน กระท่อมซ้ายมืออะ
อาจจะอยู่ในบ้านขวาเว้ยไม่แน่
กระไหนกระท่อมข้างหน้ากูเนี่ยล่าสุดนะคิดว่าถ้ามันจะมีอะ
เออใช่ใช่ล่าสุดพี่ก็เห็นในกระท่อมนะแต่แบบเห็นตัวแรกเลย
เดี๋ยวกูแฟดให้ก่อนแป๊บนึง
ที่มันยิงพี่อ่ะ
เราแฟดแตกอะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
พี่มันขึ้นอย่างเงี้ยพี่
เฮ้ย
เดี๋ยว
ผมส่งให้พี่แล้ว
อาจจะอยู่อีกบ้านหนึ่ง เกี่ยวปะ
แป๊บนึงไอ้เชี่ยเอาตัวนั้นก่อน
วันที่17ป่ะ
อย่าปิดประตูนะอย่าปิดประตูนะ
ไปดิปะ เกี่ยวกัน
ส่งมาวันที่
อ่า
ฮ่องกง
ไม่ห้องนั้นเช็คแล้วคุณ
โอเคเดี๋ยวอีกบ้านหนึ่งเนี่ย ไปเข้าบ้านนะ ปัดตัวเองไอ้เหี้ย
ห้องน้ำพูดระวัง
โคตรเคลียร์
โคตรคีน
ส่งมาตั้งแต่วันที่1อ่ะ ได้ไม่รู้ อาทิตย์นี้ก็น่าจะได้แล้วมั้งไอ้เปิ่ม
ป้าส่งแต่วันที่นี้ผมสั่งรางวัลที่หนึ่งนะพี่มอน
เฮ้ยส่งวันที่4
อ๋อ
อยู่หลังกำแพงหลังบ้านเนาะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออดูดิ
ทำไมมันทำไวอย่างวะพี่
ทำวันเดียวเสร็จแล้วไอ้เหี้ย
ยิงจ้างยิงเก่งไอ้สัตว์ อู้รับเต็มไปเฮีย
ข้างหลังเราต้องตีเรา
กี่ตัวที่แมนที่เห็น
เห็นตัวหนึ่งนะ สองละสองละ
ตรงไหนวะ
กลางหินเลย
ได้ยิงกันไม่ได้ยิง
มาสองเลยเหรอ
ใช่ล่าสุด
เดี๋ยวละ
สองตัวเสื้อแดงกับเสื้อขาว
ไม่น็อกวะ พี่แมนเล่นเพื่อนเด็กข้างนอกอะ
เดี๋ยวพี่อยู่หลังหลังคาเรา
เออ
มองเห็นมุมกว้าง เอ้ยมันวิ่งออกซ้ายป่ะวิ่งลงนี้แล้วสามตัวละที่พี่เห็นอ่ะเป็นสามละ ลงนี้ละ โอ้ยเฮียสามนัดเต็มเต็มมันไม่ตายได้เหรอวะ เด็กสองตัวน่ะ
สามนัดมินิอะคุณ
เออแต่ว่ายิงส่วนตัวนะมันบอลหมดเลย
มันไม่ได้วิ่งมาหาเราใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ยิงออกซ้ายแต่ทั้งหมดอะพี่เห็นสามตัวแล้วแบบชุดคนละชุดอะ
เห็นดำกับขาวอะ
พี่เห็นแดงขาวแล้วก็ดำเออนั่นแหละสมองชุบมั้งมันเหมือนสมองชุบเลย พันสมองชุบมันอาจจะโดนไกลๆยิงดาว
อยากเดินไปไหวเฮีย
ไม่กูแสบๆตาไว้น่ะ
แสบจมูกเนี่ย
มันใช้รถเหรอ อ๋อเฮ้ยมันได้รถที่ไหนวะน่ะ
แม่เจ็บแล้วพี่
เออ โดนน่ะไปตรงนั้นอ่ะ โดนน่ะมีคนอยู่ตรงนั้นอ่ะไม่โดนหรอวะเอ้า
กูเดินเอาอะไรด้วยไอ้เหี้ยเออ
เอาแม่งเลยปะ
งั้นกูยิงทำไหม
ยังมีสี่ตัวเลยสัตว์ไม่ได้รถไม่งั้นนะยิงฟรีหมด
ผมมองขวาสุดเลยพี่แมน
เฮ้ยมันโดนเน็ตว่ะ
เออมองขวาสุด
ตัวนี้คือตัวที่วิ่งน็อก
ผมเจอละขวามือหินตัวนึง
ตัดตองเลย
ขวาหินผมตัวนึง
แต่เวลา
ใช่ ใช่ยัง
น้องน้องน้อง
หน้าแตะอยู่อ่ะเพียน ตัวนี้ตัวน็อก
เฮ้ยตัวนึง มีตัวนึง ซ้ำ
ไม่โดนเลย
แม่เดินหน่อยผมจะเดิน
ได้ได้ได้ แปด
เดินหน่อยเดินหน่อยเดินมาเลย
เรา
ผมประคองข้างอยู่
โอ้โหมันยิงกูเฮียอะไรวะ
ไม่มีว่ะเพียน
กลับไปชุบกลับไปชุบพูดหน่อยพี่แมน
แม
เออ
ผมน้องหนึ่ง
่ เฮ้ย
แล้วตัวใกล้เราตายแล้วเหรอเพียน
แม่นจังอะ
ยังเดี๋ยวเล่นให้
มาร์กหนึ่งยิงกูนะ
นั่นอยู่ใต้เท้า
สาม
ข้าหลบหลังต้นไม้เลย
เฮ้ยเชี่ยมีตัวไกลยิงมาวิ่งมาบินที่มาร์ค
อันนึง
ที่สองตรงสมองอ่ะ
โอเค เล่นได้เปล่าพี่อะ
สองโลกอ่ะ เมื่อยิงให้กูหน่อย มันหันตรงมาหากูเนี่ย
มันมาไม่ถึงแล้วหรอกเว้ย
หาอยู่
โคตรไกลเลยอะ
เออ
ไกลมากว่ะพี่แมน ผมปล่อยก่อนดูหลังก่อน
มาแล้วมันฉีกสายมาแล้วไอ้บิน60ที่60เอ็นยี
ซ้ายหนึ่งเลยเหรอ
ใช่มันฉีกสายมา เสื้อขาว
เฮียไม่เอานะ
หาอยู่นะไม่เห็นนะไหม
เออมันวิ่งมากูเห็นเป็นตัวเลย
ผมต้องระแวงหลังเลยเนี่ยครับนึง ผมยังไม่เห็นนะชุบขึ้นยัง
เจ๊ถึงบ้านแล้วบินสัตว์
บ้านอยู่ในวงปะ
โอ้เจ็บมากไม่ตายวะกูเอาแม่งเลยสัตว์
เดี๋ยวข้ากลับไปเอาให้
เออ
ให้พี่เอาเลยพี่แมนผมต้องดูตรงนี้ให้ ภูหมุนเล่นทางกูได้เอ้ยอย่าเลยผมถ้าเล่นได้ก็เล่นก่อน
ปล่อยอย่างนี้น่ะ
มันอยู่ไหนวะคนตรงสโมกเลยใช่ปะ
หน้าพี่แล้วล่าสุดอ่ะใช่ เอาละ
สวย
ไปเยี่ยละ
เห็นที่สมองอีก สองตัว ตัวเหลือตัวเดียวไม่รู้วะ
กูไปเหวกูไปเล่นเหวมึงดีกว่าไอ้สัส โอ้ไอ้เหี้ย
มีคนน็อกไว้ตรงม้าผมอ่ะ
โอเค
แม่
กำลังไป
สมองมาแตะแน่เลยพี่ ความรู้สึกอย่างนั้น ถ้าแม่เราวิ่งไปดูอาจจะได้ยิงฟรีเพียบเลยนะ
เออไหลซ้ายยิงหน้าหมดเลย
สมองสองโลกว่ะ
เวลาไปแล้วผมอ่ะ
เห็นละ ไอ้ยตอนนั้นลาดตายเลยว่ะแต่มีอีกตัวหนึ่งคาเนตมาใส่มันไม่รู้อะ
เข้ามากูเอสอาร์นะระวัง
เห็นมาใส่น่าจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของฝ้าของผมเลยมั้ง
เออตายเลย
อันถึงว่าตรงนี้ตายไปแล้วใช่ปะ
เฮ้ยไอ้ภูข้ามไปข้ามไปมากูข้ามไปมากูตัวนึง
ใช่ไอ้แต่ว่ามันยังมีตัวน็อกอยู่ไม่ใช่เหรอที่ผู้บอกโดนลาดอะ
ไม่ผมโดนลาไปแล้วเออ
เอออาจจะมีอีกตัวหนึ่งนะแถวกระท่อมอะ
มาสี่ตัวนึงนะต้องหินเลยหินถนนมีเน็ตป่ะ
ไม่มีป่ะเพื่อน
คิวฟรีตรงนั้น
ถ้าก็ถ้าไม่มีผมจะวิ่งไปชิดเนินได้สบายเลยเฮีย
พี่ไม่แน่ใจว่ะไม่ชัวร์
เหี้ยตรงกูหลังมาแน่ นั่นไงมาละ ภูต้องยิงตรงนี้ให้กูอะมาสี่
ยิงไม่ได้อะกระเท่ามันมีไม่รู้มีเปล่า
มึงจะโดนเปล่าไม่โดนใช่ไหมมันอยู่ใกล้มึงมาก
ได้เดี๋ยวเฮียเดี๋ยวกูวิ่งไปยิงให้เอา
ไม่มึงระวังไว้ถ้ามันไม่ได้ไม่เป็นไร
คนคนหนึ่งละ
มาสี่ภูระวังตรงข้ามเอ้ย
ตายหินได้เหรอ
แน่นอน ประมาณนั้นไอ้ภูเห็นแล้ว
โคตรเจ็บไอ้เชี่ย
ผมเสียวหลังมากเลย
เดินกับผมหน่อยดิ
ใช่
มาเดินเลย
กระท่อมปะ
ไม่รู้อ่ะ
บ้านมันจะอยู่ในบ้านอะไรบู
เจอตัวกลางแล้ว
เสียงมันอยู่ในบ้านเลยนะ
เราอยู่นอนข้างหน้านี่แหละ
แค่นอกก่อน
เฮ้ยทำไมหลังหินวะเจ็บ เจ็บ
ไหวปะ
เฮ้ยเฮีย
เชี่ยหลังก็จะมาสวยให้แมนเดี๋ยวของผมละ ตรงสองตัว
ตัวสุดท้าย
ตัวท้ายเหรอ
ของตัวสุดท้าย
ของตัวท้าย
เออตรงกู เหวกูอะ มันทิ้งบ้านกูเข้าจริงเหรอ
เต็มเกมผมว่าเต็มเกม
สองเกมเต็มอีสปอร์ต
เดี๋ยวเหว
เห็นแล้วใกล้ๆเลยขอบวงเลยเป็น
บนเหวใช่ไหม
เออใช่ขอบวงมันวิ่งออกขวาอยู่ ก็มันออกไหนอ่ะ
ตีนเขา
เฮ้ย
แม่ระวัง หน้าผม
เออความยากอยู่ไม่ได้ไป
จอยเม็ดหนึ่งอ่ะ
จะกระทะปลาใส่ไอ้เหี้ย
ไม่บอกอ่ะ
ไม่ปลาผ้า
เขาคนไทย
เป็น
ด้วยประเด็น
มึงโดนแน่
เกมอีสปอร์ต
คนไทยมึงโดนแน่ควาย
ไม่โดนเลยควายมีกระทะมีไม้ปลาไอ้สัตว์
กระทะมีไว้ป้องกันหลัง
ก็เหี้ยแหละ เมาส์ใช้ที่ถ่วงน้ำหนักครับผมใช้ครับพี่แมนที่ถ่วงน้ำหนักเราเท่าไหร่วะที่พี่ให้ผมอะ
อะไรนะ
ที่ถ่วงน้ำหนักกี่กรัม
ครับ
เท่ากันหมดอะ10 กรัม
10 กรัมเหรอ
อย่างเดียว
2,000 กรัม
อุ
แต่กู้สั่งทำพิเศษให้มึงอันนั้นน่าจะ100
ยยัดแม่
กรัมวิน
ใช่เหรอเอาดีอะก็เหี้ยอะไรยังแม่100
ใช่
กรัมก็เท่าไหร่
สวัสดีครับวันนี้แอดมินจะมีเรื่องมาประกาศนะครับทางเพจ Conaxy ได้มีปุ่มผู้สนับสนุนกันแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเข้าไปกดก็ได้เลยแค่เดือนละ99 บาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่ชอบสไตล์การเล่นหรือการสตรีมของ Conaxy มัวรออะไรอยู่ไปกดกันเลยไป
Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Flexing on me. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy.